นะคะกับน้องเชอรี่หัวกะโหลกกันนะคะ มาค่ะเรามาเริ่มกันเลย เป็นรูปที่ส้มวาดลงกระดาษแบบง่ายๆเลย แล้วก็ถ่ายจากมือถือนะคะ แล้วก็เซฟแล้วก็เอามาใส่ที่โปรแกรม Illustrator กันนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็ใช้ส่วนมากส้มก็จะใช้เครื่องมือเหมือนเดิมนะคะ ตัว Pen Tool ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ วาดไปตามเส้นเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็น stroke นะคะ มันจะง่าย เนี่ยค่ะ ลากมาเลย คือไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าอะไร ให้มันกลมเสมอไปนะคะ วาดตามที่เราต้องการ ปึ๊บ แน่ เสร็จแล้วนะคะ ให้มาดูที่เครื่องมือตรงนี้นะคะ Ellipse Tool เพราะเราจะวาดตรงตานะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดเรียงกันนะคะ ปึ๊บ ทีนี้ตาเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ Direct Selection Tool นะคะ เพื่อทำการปรับเปลี่ยน เขาเรียกอะไร มุมของไอ ตัววงกลมเนี่ยค่ะ มันสามารถยืดได้หดได้ เห็นไหมทุกคน นะคะ ขยับได้หมดนะคะ เสร็จแล้วมาต่อที่ Pen Tool เหมือนเดิมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็วาดไป ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ใช้ Ellipse Tool เหมือนเดิมนะคะ วาดเนี่ยค่ะ ตรงเงานิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมาปรับเปลี่ยนเนาะ ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมที่ส้มเคยสอนนะคะ Alternate Option ตรงที่คีย์บอร์ดนะคะ ลากลงมาเพื่อทำการ Copy นะคะ นี่ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ใช้ Pen Tool วาดไป ปึ๊บ สีนี้เราค่อยมาเปลี่ยนทีหลังนะคะ เสร็จแล้วใบไม้นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็วาดไปเลย คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ กดค้างไว้นะคะ ปึ๊บ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็เนี่ยค่ะ กดลากมา เหมือนเดิมนะคะ ใช้ Pen Tool เหมือนเดิมค่ะ วาดไปเลยนะคะ ทุกคนวาดตามที่เราได้ร่างไว้นะคะ ปึ๊บ แน่ ก่อนอื่นเลยส้มก็จะเลือกตรงนี้นะคะ มันยังเป็นสโตรกอยู่นะคะ ก็ให้เลือกตรงนี้ค่ะ swap นะคะ เลือกไป แล้วก็เลือกให้เป็นสีออกแดงๆหน่อยเนาะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวส้มขอลบ เดี๋ยวขอซ่อนตัวนี้ก่อน จะได้เห็นชัดๆนะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว ลูกตานะคะ ส้มจะทำเป็นสีดำ ก็คือคลิกนะคะ กดชิป แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีดำนะคะ ปึ๊บ ส่วนตรงนี้ไม่เอานะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ตรงหัวเนี่ยเราอาจจะแบบทำเป็นขอบดำก็ได้นะทุกคนดูแบบ ทีนี้อยากจะเพิ่มกรอบให้มันหนาขึ้นก็เปลี่ยนตรงนี้ค่ะ สโตรกให้เป็นสัก 3 ก็ได้ ปึ๊บ เสร็จแล้วตรงนี้สีตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้สีแดงโดยการใช้ eyedropper จุ่มไปนะคะ ไม่เอาเส้นขอบนะคะ ทีนี้ก็จะเลือกสีออกแบบบางนิดนึง ปึ๊บ กลับมานะคะ แล้วก็เปลี่ยน opacity เป็นประมาณ 30% เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเงาที่เราเห็นแบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้ใบค่ะ ใบตรงนี้มันดูแบบเรียบๆเนาะทุกคน ส้มก็จะทำการแบบ ทำเส้นละกัน โดยการ วาดนะคะ ปึ๊บ เลือกสีเข้มๆนะ กด1ครั้ง เนี่ยค่ะ ให้มันดูเหมือนมีก้านเนาะ แล้วก็เปลี่ยนตรงสโตรกตรงนี้เป็นสัก2นะคะ แล้วก็คลิกตรงสโตรกอีกครั้ง แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ให้มันเป็นกลมๆ ปรับเรียงนะคะ แบบง่ายๆ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ Pencil Tool นะคะ ในการขีดขึ้นไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ ทำเป็นเส้น มันจะได้ดูแบบมิตินิดนึง นี่คือแบบวาดง่ายๆเลยนะทุกคน แล้วก็เนี่ยค่ะ สังเกตที่เส้น ผมก็จะใส่ขอบตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีเข้มๆนิดนึง ประมาณสัก3ปึ๊บ ทำการจัดเรียงนะคะ ทีนี้เราได้ใบแล้วนะคะ มันก็จะทำการคลุม แล้วก็ไปที่ Object นะคะ แล้วก็ไปที่ Expand แล้วก็กดโอเค เพื่อให้เส้นทุกอย่างสามารถลงสีได้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำเนาะ เราก็จะลงสี ปึ๊บ ค่ะ อันนี้ก็คือลบไปเลย เราจะใช้รูปนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำการกรุ๊ปนะคะ เสร็จแล้วก็ Alternate Option แล้วก็ลากมาเลยค่ะ เนี่ย เราสามารถตกแต่งได้ ปรับขนาดได้นะคะ อันนี้ก็ขอให้อยู่ข้างหลังนะคะ คลิกขวา Orange ส่งไปข้างหลังนะคะ โอเค พอเราได้แล้วเนี่ย ส้มจะทำการคลุมอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แบบมั่นใจว่ารูปที่เราทำเนี่ย จะต้องเป็นแบบไม่มีเส้นนะคะ ก็คือไปที่ Object Expand นะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ เส้นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสามารถลงสีได้ ทีนี้ตัวนี้ค่ะเราจะทำการ Copy นะคะ ปึ๊บ แล้วก็กด Alternate Option นะคะ ตรงคีย์บอร์ดให้เป็นลูกศร2ตัว แล้วก็ลากมาอย่างนี้นะคะ คลิกขวาอีกหนึ่งที่ Orange Transform นะคะ แล้วก็ Reflect เพราะว่าส้มอยากได้เชอรี่2อันนะ แล้วก็กดโอเค อันนี้อาจจะเล็กไปนิดนึง เราปรับได้นะคะเดี๋ยวนะ ขยับหน่อยปึ๊บ โอ้เดี๋ยวขอกรุ๊ปก่อนนะคะ แล้วก็ขยับหน่อย อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ